ข่าวแรกนะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัยครับเขาฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกแล้วนะครับพร้อมกับบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงบุคลากรด่านหน้าครับ พาคุณผู้ชมลงไปในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับที่โรงพยาบาลสุโขทัยบุคลากรทางการแพทย์ของภาครัฐและก็เอกชนรวมถึงบุคลากรด่านหน้าอย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจที่ทำหน้าที่คัดกรองผู้ป่วย ประชาชนสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชนในส่วนของงานบริการด้านขนส่งมวลชนของจังหวัดสุโขทัยเหล่านี้เนี่ยก็เข้ารับวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกเรียบร้อยแล้วครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะท่านวิรุณพันเทวีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะพร้อมด้วยคุณกระหนกพรพันเทวีท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะก็เดินทางมาเข้ารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วยโดยจังหวัดสุโขทัยค่ะได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนแวคเพิ่มนะคะอีกจำนวน 2,300 คนและเป็นการฉีดในรอบที่ 3 ของจังหวัดสุโขทัยให้บุคลากรทางการแพทย์ของภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนบุคลากรด่านหน้านะคะโดยเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ